สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับณัฐพรธรรมทูลกับรายการรู้เรื่องทองคำกับหวังอยากมีครับสำหรับ khao nakhonsawan นะครับที่สนใจลงทุนในเรื่องทองคำแท่งวันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับทองคำแท่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกันครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สองหมื่น บาทจากสถานการณ์อิรักที่รุนแรงขึ้นนะครับหลังสหรัฐเริ่มเข้าโจมตีอิรักครับและหุ้นสหรัฐที่ร่วงลงไปนั่นเองครับซึ่งนับว่าราคาทองนี้นะครับเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีราคาเองก็ถูกกดลงไปในบางช่วงนะครับจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าและแรงเทขายทำกำไรจากนักลงทุนครับสำหรับข่าวสารที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ยังคงติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับทั้งเรื่องอิรัก ยูเครนและตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐครับกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำสัปดาห์นี้นะครับสังเกตง่ายๆโดยดูที่ป้ายร้านหวังอยากมีทุกสาขาเลยนะครับหากว่าราคาเนี่ยตกลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทเนี่ยก็ว่าเป็นราคาดีสำหรับการซื้อเพื่อเก็งกำไรครับแต่หากว่าราคาเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยก็นับว่าเป็นราคาที่ดีเช่นเดียวกันครับสำหรับการขายเพื่อทำกำไรและเนื่องในโอกาสเดือนแห่งวันแม่นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการหาของขวัญนะครับให้สำหรับคุณแม่ที่คุณรักทางร้านของเรานะครับหวังอยากมีนั้นมีตัวเลือกให้ท่านอย่างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นทองคำสวยงามหรือเพชรน้ำดีเกรด เอ ครับหากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามารับชมสินค้าตัวอย่างนะครับได้ทางแฟนเพจหวังอยากมีเซ็นเตอร์ครับหรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า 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 ครับครับทองสวยเพชรดีหวังอยากมีการันตีคุณภาพสำหรับวันนี้ผมณัฐพรธรรมทูลและรายการรู้เรื่องทองคำกับหวังอยากมีต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้สวัสดีครับ